สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับน้าอำเช่นเคยครับ ครับมาฟังสามก๊กกันต่อแล้วครับสามก๊กฉบับย่อตอนที่31สมภพอาเตา ฝ่ายเล่าปี่ครับครั้นมาอยู่กับเล่าเปียวเวลาล่วงมานานนางกำฮูหยินภรรยาเล่าปี่ได้ให้กำเนิดบุตรชายให้ชื่อว่าอาเตา และเล่าเปียวให้เล่าปี่ไปอยู่ณเมืองซินเอียแต่ตัวเล่าเปียวก็ยังเรียกเล่าปี่มาปรึกษาราชการอยู่เนืองๆอยู่มาเล่าเปียวเชิญเล่าปี่มาปรึกษาเรื่องการยกตำแหน่งเจ้าเมืองเกงจิ๋วให้บุตรทั้งสอง เล่าปี่เสนอให้ยกให้เล่ากีด้วยว่าเป็นบุตรคนโต ซัวฮูหยินกับชัวมอผู้ซึ่งคิดให้เล่าจ๋องขึ้นครองอำนาจคิดแค้นเล่าปี่เป็นอันมาก จึงคิดแผนเชิญเล่าปี่เป็นเจ้าภาพแทนเล่าเปียวรับคำนับหัวเมืองในวันปีใหม่พยายามลอบฆ่าแต่ก็ไม่สำเร็จ ปีนี้ออกมาทางประตูเมืองด้านทิศตะวันตกและพลัดหลงไม่รู้ว่าไปทางใดหนีมาถึงแดนเมืองลำเจียง ครับม้าของ เล่าปี่ เป็นม้าอัศจรรย์พอหนีศัตรู คนของชัวมอหนีมาจนถึงแม่น้ำนะ มาถึงแม่น้ำที่มีกว้างพอสมควรแล้วครับ ทำยังไงกันล่ะครับม้าก็ลังเลลังไลเอ้กูจะไปยังไงดีเล่าปี่ก็คิดเฮ้ยกูจะว่ายน้ำหนีไปเองดีไหมเนี่ยฮะ สักพักเดียวเท่านั้นแหละครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นม้าของเล่าปี่นะกระโดดจากริมตลิ่งฝั่งหนึ่งนะ ไปสู่ยอดหน้าผาอีกฝั่งหนึ่งได้เฉยเลยนะครับเป็นอันว่าเล่าปี่ก็รอดชีวิตตามระเบียบ ครับมาถึงตอนที่32เล่าปี่ได้ชีซีเป็นที่ปรึกษา ได้เป็นที่ปรึกษาอยู่ไม่กี่วันแล้วครับพี่น้อง เล่าปี่หนีมาพบกับเด็กเลี้ยงควายคนหนึ่งทักว่าเล่าปี่นึกสงสัยว่าเอรู้จักเราได้ยังไงวะเนี่ยฮะ เด็กเลี้ยงควายจึงพาไปพบอาจารย์สุมาเต็กโชครั้นสนทนากัน สุมาเต็กโชว่า ผู้มีสติปัญญาไม่สู้ไกลนักอันฮกหลงกับฮองซูหากได้มาแต่ผู้หนึ่งก็สามารถครองแผ่นดินได้ เล่าปี่ได้ครุ่นคิดหนักแล้วครับ รุ่งเช้าจูล่งเที่ยวตามหามาจนพบ เล่าปี่จึงคำนับอาจารย์สุมาเต็กโชแล้วลาออกมาพบชีซีเดินทำเพลงด้วยถ้อยคำแยบคายเล่าปี่เกรงใจว่า เห็นทีจะเป็นผู้วิเศษกระมัง จึงเข้าสนทนาด้วยด้วยรู้ว่าเป็นชีซีจึงเชื้อเชิญมาทำการด้วยให้คุมบังคับบัญชาทหารทั้งปวง ครับอยู่มาโจหยินลิเตียนซึ่งอยู่ณเมืองห้วนเสียรู้ว่าเล่าปีอยู่ที่เมืองซินเอียจึงเข้ารบด้วย ชีซีเสนอแผนการให้จูล่งเข้าแก้กระบวนพยุหะ8กุญแจทองของโจหยินและให้กวนอูอ้อมเข้าตีเมืองห้วนเสียโจหยินลิเตียนสู้ไม่ได้ล่ะครับจึงถอยหนีไปอยู่เมืองฮูโต ครั้นเล่าปีได้เมืองห้วนเสียแล้วได้เล่าฮองเป็นบุตรบุญธรรม ให้จูล่งอยู่รักษาเมืองตัวเล่าปีชีซีกวนอูเตียวหุยกลับไปเมืองซินเอีย ไปทิ้งจูล่งอยู่คนเดียวปาดโท สามก๊กฉบับย่อตอนที่33เล่าปียืนกระท่อมโง่ลังกัง ครับได้เวลาหงหลับนะจะตื่นสักทีปาดโท รอมาตั้งนานแล้วนะครับ ฝ่ายโจหยินหนีไปพบโจโฉ รู้ว่าเล่าปีได้ชีซีเป็นที่ปรึกษา คิดดึงตัวมาอยู่ด้วยมิให้เล่าปีคิดการกำเริบ จึงเชิญมารดาชีซีมาเลี้ยงดูและส่งจดหมายปลอมเป็นว่าให้เรียกตัวชีซีมาอยู่ด้วยโจโฉ ด้วยชีซีครับเป็นคนกตัญญูจึงมิได้รู้เท่าทันจึงลาเล่าปีไปอยู่ณเมืองฮูโต และก่อนไปนั้นเล่าปีร้องไห้รักเป็นหนักหนา ชีซีจึงว่า ใกล้ๆนี้มีผู้มีสติปัญญาอยู่ด้วยชื่อว่าฮกหลงหรือขงเบ้ง เล่าปีจึงมีใจยินดีเป็นอันมาก ชีซีจึงลาไปแล้วรู้ว่าแม่ตัวฆ่าตัวตายเนื่องจากตัวหลงเบาปัญญาซึ่งโจโฉนั่นเองต่อมาชีซีจึงไม่มีใจอยู่ด้วยโจโฉโดยสุจริตใจ ไม่มีใจอยู่ด้วยแหละครับพี่น้องตั้งแต่เขาไปอยู่กับโจโฉนะจนจบเรื่องนะครับก็ไม่รู้ว่า <laughs> เป็นตายร้ายดีอย่างไรนะ ฝ่ายเล่าปีล่ะครับจึงพากวนอูเตียวหุยไปเขาโงลังกังเพื่อคำนับขงเบ้งครั้งแรกไม่เจอพบแต่เพื่อนของขงเบ้งต่อมาเล่าปีรู้ข่าวว่าขงเบ้งกลับมาแล้ว จึงไปเยือนอีกครั้งก็มิพบแต่ให้เขียนจดหมายคำนับฝากไว้ เพียงพบเพื่อนขงเบ้งคุยกันณร้านสุรา เล่าปีสำคัญผิดจึงเข้าไปคำนับครั้นรู้ว่าไม่ใช่จึงละอายยิ่งนัก อยู่มาฤดูหนาวเล่าปีจึงจัดแจงไปคำนับอีกครั้งจึงพบ ขงเบ้งนอนอยู่จึงไม่อาจปลุกขงเบ้งแซงนอนถึงตะวันคล้อยจึงตื่นมาสนทนาด้วย เล่าปีทำบิดพริ้วอยู่ ขงเบ้งแจ้งให้เห็นว่ากำลังแผ่นดินจีนจะแบ่งออกเป็นสามก๊กเล่าปีได้ฟังอย่างนั้นนึกเลื่อมใสแลว่าอย่าบิดพริ้วอยู่เลยไปทำราชการด้วยกันเถิด ขงเบ้งจึงปลงใจอยู่ด้วยจัดแจงร่ำลาจูกัดเกียนผู้น้องแล้วไปอยู่ด้วยเล่าปีณเมืองซินเอีย เล่าปีจึงให้เป็นที่ปรึกษากิจการทั้งปวง ตอนที่34ล่ะครับซุนกวนคิดตีเล่าเปียว อยู่มาฝ่ายซุนกวนเกลี้ยกล่อมผู้มีสติปัญญาเป็นอันมากซุนเซียงผู้น้องกับงอฮูหยินผู้เป็นมารดาถึงแก่ความตายซุนกวนจึงให้แต่งการศพไว้และได้ข่าวว่ากำเหลงหนีออกจากเล่าเปียวกับจองฮอเข้ามาอยู่ด้วย ซุนกวนจึงรับไว้กำเหลงเสนอให้ซุนกวนออกตีฮองจอเจ้าเมืองกังแฮ กำเหลงอาสาออกตีด้วยเอาเกาทันยิงไปถูกฮองจอตกหมาตายและซุนกวนจึงเอาศีรษะฮองจอมาเซ่นไหว้บิดาด้วยแต่ก่อนนั้นล่ะครับฮองจอเป็นคนฆ่าซุนเกียนผู้บิดาตอนรวมหัวเมืองเข้าสู้กับตังโต๊ะแล้วซุนกวนก็เลิกทัพกลับเข้าเมืองกังตังด้วยเกรงว่าเล่าเปียวจะวางกำลังไว้แน่นหนา ตอนที่35เผาทุ่งพกบ๋อง นี่เป็นลวดลายของขงเบ้งครั้งแรกนะครับฝากลวดลายเอาไว้ ฝ่ายเล่าเปียว คิดใช้ให้เล่าปีไปตีเมืองกังตังหวังแก้แค้น ขงเบ้งคิดอาจให้บายเบียงก่อน และเล่าเปียวจะยกเมืองให้เล่าปีเล่าปีก็มิอาจรับอยู่มาเล่ากีผู้บุตรเล่าเปียวเข้าขอคำปรึกษาขงเบ้งเรื่องกลัวอันตรายจากชัวฮูหยินกับชัวมอขงเบ้งจึงแนะนำให้เล่ากีไปอยู่ณเมืองกังแฮ ฝ่ายโจโฉ ได้สุมาอี้เป็นที่ปรึกษาคิดกำเริบหวังตีหัวเมืองชายทะเลสิ้น ส่งแฮหัวตุ้นกับทหาร10,000ออกตีเล่าปีณเมืองซินเอียเล่าปีกองกำลังน้อยกว่า ขงเบ้งจึงให้ตั้งค่ายซุ่มณทุ่งพกบ๋อง และแฮหัวตุ้นประมาทมิฟังคำทัดทานของลิเตียนจึงถูกลอบวางเพลิงเสียทหารของแฮหัวตุ้นวิ่งหนีแตกตื่นเหยียบกันตายเป็นโอลหม่านบ้างหนีไม่ทันตายในเพลิงเป็นอันมากด้วยสองข้างทางเต็มไปด้วยป่าแขมไฟจึงลามไปทั่วกองทัพ ศพดารดาษดังขอนไม้โลหิตแดงทั้งป่าทหาร10,000ตายสิ้น แฮหัวตุ้นเสียทีดังนั้นจึงทิ้งทหารหนีกลับเมืองฮูโตและฝีมือของขงเบ้งแสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์แต่นั้นมา เตียวหุยกวนอูกับนายทหารอื่นจึงเลื่อมใสขงเบ้งเป็นยิ่งนัก ตอนที่36โจโฉยาตราทัพลงใต้ ฝ่ายเล่าเปียวป่วยหนักใกล้ตายเรียกเล่ากีเข้าพบแต่ถูกชัวมอห้ามไว้เล่ากีไม่รู้จะทำยังไง จึงจำใจกลับไปอยู่เมืองกังแฮอยู่มาเล่าเปียวโรคป่วยกำเริบถึงแก่ความตายจึงให้แต่งการศพตามประเพณีแล้วชัวมอก็ตั้งให้เล่าจ๋องเป็นเจ้าเมืองแทนบิดาต่อไป อยู่มาโจโฉกะเกณฑ์ทหารเข้าถึง50 หมื่น ยกลงใต้หวังตีแผ่นดินให้ราบคาบ เล่าจ๋องรู้ดังนั้นจึงตกใจคิดอ่านยกเมืองเกงจิ๋วให้โจโฉโจโฉแจ้งดังนั้นก็มีความยินดี ฝ่ายเล่าปีรู้ว่าเล่าเปียวตายแล้วจึงร้องไห้จนสลบ แล้วขงเบ้งคิดอ่านให้เล่าปีย้ายจากเมืองซินเอียไปเมืองอ้วนเสียเพื่อคิดอ่านป้องกันโจโฉและเล่าปีจึงชักชวนราษฎรประชาชนให้ติดตามไปด้วย ฝ่ายโจหยินเขาทูยกทัพเป็นกองหน้าเข้าเห็นเมืองซินเอียว่างอยู่จึงเข้าไปพัก ถูกกลของขงเบ้งให้จูล่งเข้าเผาเมืองทหารโจหยินเหยียบหนีตายกันอลหม่าน หนีมาถึงริมฝั่งแม่น้ำถูกกวนอูซุ่มให้ทหารพังทำนบน้ำไหลบ่าลงมาทหารโจหยินจมน้ำตายเป็นอันมาก เตียวหุยเข้าสกัดไว้อีกทัพหนึ่งทัพโจหยินแตกหนีมิมีใจจะรบจึงหนีเข้ามารวมกับโจโฉ โจโฉรู้ดังนั้นก็โกรธให้ชีซีไปเกลี้ยกล่อมเล่าปีณเมืองอ้วนเสียเล่าปีไม่ยินยอมโจโฉจึงญาตราทัพไปเมืองอ้วนเสียหวังล้างเล่าปีให้สิ้น และขงเบ้งเห็นว่าถ้าตั้งอยู่ที่เมืองอ้วนเสียนั้นไม่ได้ จึงโยกย้ายไปเมืองซงหยง ราษฎรและอาณาประชาราษฎร์ขอติดตามเล่าปีไปด้วยชาวเมืองทั้งปวงก็ทิ้งบ้านทิ้งเมืองเสียอพยพร้องไห้ตามเล่าปี เสียงนั้นอื้ออึงไปและเล่าปีไปถึงเมืองซงหยงนั้นเข้าไม่ได้จึงไปยังเมืองกังเหลง ฝ่ายโจโฉติดตามมาถึงเมืองอ้วนเสียใกล้จะทันอยู่แล้วขงเบ้งจึงให้กวนอูไปเจรจาขอทหารจากเล่ากีณเมืองกังแฮ ให้จูล่งคุมครอบครัวตัวเล่าปีเตียวหุยคุมทหารไปป้องกันอยู่หลังทัพ แลเดินทางได้แค่เวลา100 เส้นเท่านั้น จูล่งฝ่าทัพรับอาเตา ครั้นโจโฉ ยกทัพมาถึงเมืองซงหยงเล่าจ๋องจึงออกมาคำนับโจโฉจึงให้เล่าจ๋องไปอยู่เมืองเฉงจิ๋วให้ชัวมอเตียวอุ่นเป็นในกองทัพเรือฝึกทหารทั้งปวงแล้วโจโฉจึงส่งอีกิมไปฆ่าเล่าจ๋องกับชัวมอเสียระหว่างทาง ครั้นบำรุงไพร่พลทหารแล้วจึงยกกองทัพหลวงไปยังณเมืองกังเหลง ฝ่ายเล่าปี่เร่งเดินทางอยู่ขงเบ้งจึงออกไปตามกวนอูณเมืองกังแฮอีกคน ครั้นประมาณ3 ยามเล่าปี่ได้ยินเสียงโห่ร้องดังอื้ออึงมา เล่าปี่ก็ตกใจยกทหาร 2,000 เข้ารบด้วยโจโฉเป็นสามารถเตียวหุยเห็นดังนั้นก็เข้าช่วยหักไปช่วยเล่าปี่ทหารโจโฉจึงรุกไล่ฆ่าฟันอาณาประชาราษฎร์หลบหนีกันวุ่นวาย การโกลาหลยิ่งนักครอบครัวเล่าปี่ถูกทหารไล่มาก็พลัดพรากกระจายไปกับชาวบ้าน เล่าปี่กับเตียวหุยก็ช่วยต้านทานเป็นสามารถแต่ไม่อาจสู้ได้เหลือทหารแค่101และครอบครัวราษฎรบาดเจ็บล้มตายเป็นอันมาก เล่าปี่กับเตียวหุยหลบหนีผ่านสะพานเตียงบันเกี้ยวไป เตียวหุยก็วกกลับมายืนขี่ม้าถือทวนสกัดแต่เพียงผู้เดียวทหารโจโฉสำคัญเป็นเตียวหุยก็เกิดกลัวไม่กล้าเข้าใกล้ ฝ่ายจูล่งซึ่งเล่าปี่ให้คุมครอบครัวตัวอยู่นั้นตะลุมบอลอยู่ในทัพโจโฉตีตลบกลับแล้วตีหักไปอีก ตามหาตัวอาเต้าบุตรเล่าปี่และกำหูหยินบีหูหยินพัญญาเล่าปี่ก็มีพบจนรุ่งสว่างจึงหักเข้าไปควานหาอีกพบชาวบ้านต้องอาวุธบาดเจ็บเป็นอันมากและร้องไห้อื้ออึงขนึงไปพบนางกำหูหยินจึงพาออกมาถึงต้นสะพานแล้ววกกลับเข้าไปหาอีกเป็นหลายตลบพบบีหูหยินบาดเจ็บอุ้มอาเต้าอยู่จูล่งรีบเข้าไปแล้วชวนให้รีบหนี ฝ่ายนางบีฮูหยินรู้ว่าตัวบาดเจ็บจะเป็นตัวถ่วงจึงรั้นมิไป ฝากอาเตาให้จูล่ง แล้วตัวก็รีบกระโดดลงไปในบ่อที่อยู่ข้างๆตกลงไปตาย จูล่งเห็นดังนั้นจึงร้องไห้ และกลบปากบ่อเสียหวังไม่ให้ทหารโจโฉพบ แล้วถอดเกราะเอาอาเต้าเข้าไปข้างในรบฝ่าหนีทหารโจโฉออกมาแต่เพียงผู้เดียว ฝ่ายทหารโจโฉเข้าล้อมสกัดเป็นอันมากจูล่งก็รบฝ่าออกมารบพุ่งกันโอลหม่านฆ่าทหารเอกทหารเลวโจโฉมากมาย โลหิตนั้นติดกายและเกราะเป็นอันมากจูล่งก็ขับม้ารีบหนีเข้าไปถึงสะพานติงบันเกี้ยว ตัวจูล่งและม้าที่ขี่ก็อ่อนแรงลงเตียวหุยจึงว่า จูล่งรีบขับเข้ามาพาอาเต้าไปหาเล่าปีเถิด จูล่งก็ขับพาไป เตียวหุยเข้าสกัดและเห็นสัพพทนกั้นข้างหลังก็รู้ว่าโจโฉยกทัพหลวงมาถึง จึงร้องตวาดด้วยเสียงอันดังทหารโจโฉก็กลัวไม่กล้าเข้าใกล้ทั้งเกรงในกลขงเบ้ง แล้วเตียวหุยก็ให้ชักกระดานสะพานเสียพาทหารกลับมาหาเล่าปีและโจโฉสำคัญในกล จึงให้ทำสะพาน แล้วยกทหารตามไป ฝ่ายเล่าปีเห็นผงคลีฟุ้งตลบอยู่และเสียงโห่ร้องอื้ออึงคนึงก็สำคัญว่าโจโฉยกทัพมาถึงตัวแล้ว และมิรู้ว่าจะหนีไปทางไหน พอดีกวนอูเล่ากียกทหารข้ามเรือมาช่วยพอดีเข้าช่วยสกัดรบพุ่งทหารโจโฉ เล่าปีเห็นดังนั้นก็มีความยินดียิ่งนัก ขงเบ้งจึงให้กวนอูไปอยู่เมืองแฮเขาตัวเล่าปีขงเบ้งไปอยู่กับเล่ากีณเมืองกังแฮ ฝ่ายโจโฉ นึกสำคัญว่ากลขงเบ้งจึงไม่อาจไล่ตามด้วยเกรงอยู่แล้วไปอยู่ณเมืองเกงจิ๋วสะสมพลทหารหรือว่าได้100,000ตอนที่38ขงเบ้งเจรจากับที่ปรึกษาซุนกวน ฝ่ายซุนกวนรู้ว่าโจโฉยกมาเป็นการเอิกกระเริกยิ่งนัก จึงให้โลซกไปสืบราชการณเมืองเกงจิ๋วครั้นโลซกมาถึงก็เข้าแวะเยี่ยมเล่าปีขงเบ้งจึงได้สนทนากันฝ่ายขงเบ้งคิดยุให้โจโฉกับซุนกวนผิดใจกันจึงลาเล่าปีไปพบซุนกวนณเมืองกังตัง ครั้นมาถึงเมืองกังตังโลซกก็จัดหาที่อยู่ให้ขงเบ้งแล้วตัวโลซกเข้าพบซุนกวนพบที่ปรึกษาและนายทหารทั้งปวง เถียงกันเป็นสามารถด้วยฝ่ายหนึ่งให้เข้าอ่อนน้อมด้วยโจโฉอีกฝ่ายหนึ่งให้เข้าสู้รบเป็นสามารถ ฝ่ายซุนกวนด้วยเป็นคนเรรวนไม่รู้จะทำประการใดจึงนิ่งอยู่พอดีโลซกว่าขงเบ้งมาณเมืองกังตัง ซุนกวนมีความยินดีจึงเชิญขงเบ้งเข้ามา ครั้นขงเบ้งเข้ามาพบที่ปรึกษาซุนกวนหลายคนจึงเข้าสนทนาอยู่ฝ่ายเตียวเจียวยี่หวนโปเจ๋าซีหองลกเจ๊กเหยียมจุ้นเทียตก ผู้สนับสนุนให้ซุนกวนเข้าอ่อนน้อมด้วยโจโฉปะทะคารมกับขงเบ้งเป็นอันมาก และแต่ละคนมิสู้ปากขงเบ้งก็เลยนิ่งอยู่ครั้นอุยกายพาขงเบ้งเข้าพบซุนกวน ขงเบ้งก็เข้ายุแย่ซุนกวนให้สู้ด้วยโจโฉซุนกวนก็ยังเรรวนอยู่ไม่รู้จะทำประการใดด้วยฝ่ายขุนนางเข้าด้วยเตียวเจียว ให้เข้าอ่อนน้อมแก่โจโฉ และฝ่ายทหารเข้าด้วยโลซกและขงเบ้งให้รบด้วยโจโฉจึงไม่รู้จะทำประการใด ตอนที่39ครับซุนกวนตัดสินใจรบด้วยโจโฉ เดี๋ยวมาดูฝีมือ กองทัพซุนกวนครับ ซุนกวนล่ะครับก็มีความวิตกนักพอดีนางง่อกกไทยผู้เป็นแม่น้า จึงว่า ตอนที่ผู้พี่เจ้าตาย บอกว่าการข้างในให้ปรึกษาเตียวเจียวการข้างนอกให้ปรึกษาจิวยี่ ซุนกวนก็เพิ่งรำลึกถึงจิวยี่ได้ก็มีความยินดีจึงเรียกจิวยี่เข้าพบเพื่อปรึกษา ฝ่ายจิวยี่ เข้าพบขงเบ้งและโลซก จิวยี่จึงว่าให้อ่อนน้อมด้วยโจโฉฝ่ายขงเบ้งจึงเข้ายุแย่จิวยี่ให้สู้รบโจโฉมากังตัง ต้องการสองนางไปบำเรอชื่อว่านางเสียวเกี้ยวกับนางใต้เกี้ยว จิวยี่ได้ฟังแล้วครับก็ลมขึ้นแล้วครับพี่น้อง รมเพชรโกรธก็พึงเลยทีเดียวด้วยว่านางเสียวเกี้ยวนั้นเป็นภรรยาของตัวอยู่นั่นเอง แล้วเข้าพบซุนกวนเพื่อเสนอให้เข้าสู้โจโฉซุนกวนจึงตัดสินใจเด็ดขาดให้จิวยี่ถืออาญาสิทธิ์ทั้งปวงแล้วเข้ารบด้วยโจโฉ ฝ่ายจิวยี่เห็นขงเบ้งหลักแหลมรู้น้ำใจคนจึงว่า นานไปจะเป็นศัตรูต้องรีบกำจัดเสีย ครับคนดีอยู่กับคนเลวไม่ได้นะครับพี่น้องคนเลวนะครับ <laughs> มันตะกิกตะกายหาแต่อยู่กับคนเลวๆด้วยกันนะพี่น้อง มันเป็นยังไงจะคบคนดีไม่ได้นะครับมันเป็นไง มันลมจะใส่หรือว่าเส้นเลือดสมองจะแตกทันทีหรือไงนะ ทุกคนละครับพี่น้อง คนเลวๆน้าอำเป็นต้นนะเพื่อนดีๆเพื่อนเรียนเก่งๆโอ้เป็นอะไรล่ะ ไอ้พวกเรียนเก่งๆไอ้พวกใส่แว่นตา หนาๆเนี่ยเป็นที่รังเกียจของเพื่อนไปได้ยังไงนะพี่น้อง ไอ้พวกคนเก่งๆมันก็ทำใจยากนะจะเล่นกับมึงมันก็ความรู้กูก็จะด้อยไปนะ จะไม่เล่นมันก็เพื่อนก็รังเกียจ มันเป็นปัญหาของคน เรียนอยู่เหมือนกันแหละครับจริงๆแล้วเขาก็ต้องการที่จะสนุกนะแต่ว่าความเป็นตัวตนของเขาเนี่ยมันสูงนะอีโก้ การเรียนดีมันสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเขาแล้วก็ครอบครัวครับ ถ้าใครไม่คิดที่จะคบเพื่อนดีๆนะครับก็ให้รำลึกเอาไว้ว่าความชิบหายมันจะเกิดขึ้นข้างหน้าในไม่ช้า ฝ่ายจิวยี่ครับเห็นขงเบ้งหลักแหลมรู้น้ำใจคนจึงว่านานไปจะเป็นศัตรูต้องรีบกำจัดเสีย ครั้นอยู่มาเล่าปี่รู้ข่าวว่าซุนกวนตัดสินใจตีโจโฉจึงจัดแจงพลทหารทั้งสิ้นไปตั้งอยู่ณเมืองแห่เขา จิวยี่จึงแซงทำอุบายเชิญเล่าปีมาปรึกษาราชการที่เมืองกังตังหวังลอบฆ่าเสียเล่าปีจึงพากวนอูมาด้วย ทหารจิวยี่เห็นกวนอูจึงเกรงกลัวยิ่งนักมิอาจทำอันตรายเล่าปีได้ โธ่ ทหารมันขี้ขลาดขนาดนั้นเลยเหรอวะนะ ขอให้แม่ทัพสั่งคำเดียวล่ะครับพี่น้องโอ้โห ไปกันสองคนปะโธ วันสุดท้ายของ กวนอูนะ โดนจับโดนคนของซุนกวนจับ จะเป็นลีบองหรือเปล่าไม่ใช่ลีบองนะฮะ เอาเป็นว่าเขาโดนจับแล้วขณะนั้นน่ะ เขาไปกับลูกชายบุญธรรมเขากวนเป่งหรืออะไรเนี่ยกวนเป่งใช่น่าจะเป็นกวนเป่งหรือเปล่า ก็โดนจับนะโดยทหารที่เขาจับเนี่ยก็ประมาณ100-200 คนที่ล้อมไว้นะก็ไม่เห็น กวนอูจะทำอะไรได้เลย ครับอันนี้กองทัพอยู่ในบ้านอยู่ในเมืองนะครับทั้งกองทัพถ้าจะทำจริงๆนะกวนอูกับเล่าปีสิ้นชื่อไปนานแล้ว ทหารจิวยี่เห็นกวนอูจึงเกรงกลัวยิ่งนักมิอาจทำอันตรายเล่าปีได้ฝ่ายขงเบ้งรู้ว่าเล่าปีมายังกังตังจึงเข้าพบแล้วว่า เดือนอ้ายแรม5 ค่ำให้จูล่งมารับณริมฝั่งแม่น้ำแล้วเล่าปีก็ลากลับไปณเมืองแห่เขา ตอนที่40ครับขงเบ้งยืมเกาทัน ตอนนี้แหละครับพี่น้องเขาว่าไม่มีในประวัติศาสตร์ ฝ่ายชัวมอเตียวอุ่นจัดแจงฝึกทัพให้กล้าแข็ง ด้วยทหารโจโฉเป็นชาวเหนือไม่ชำนาญทางเรือจิวยี่รู้ดังนั้นก็คิดอุบายกำจัดชัวมอเตียวอุ่นเสีย พอดีล่ะครับเจียวก้านข้ามมายังณกังตังหวังเกลี้ยกล่อมจิวยี่เข้าด้วยโจโฉ จิวยี่เห็นได้ทีจึงทำทีเชิญเจียวก้านกินโต๊ะแล้วเผลอหลับไป ฝ่ายเจียวก้านนอนไม่หลับลุกขึ้นมาพบจดหมายที่ชัวมอเตียวอุ่นส่งมาให้จิวยี่ที่จิวยี่ปลอมไว้สำคัญว่าจริงก็รีบแอบนำจดหมายกลับมาให้โจโฉ ฝ่ายโจโฉครับครั้นได้เปิดอ่านแล้วก็รู้เท่าทันกลจิวยี่แหละครับจึงเรียกให้ชัวมอเตียวอุ่นไปประหารเสีย จิวยี่แจ้งดังนั้นในอุบายก็มีความยินดีสิ้นวิตก ฝ่ายขงเบ้งรู้เท่าทันกลจิวยี่ จิวยี่รู้ดังนั้น ก็มีความริษยาขงเบ้งเป็นอันมาก จริงๆจิวยี่ก็เป็นคนฉลาดนะครับพี่น้องแต่ว่าไอ้อำนาจของโทสะความอาฆาตต่างๆมันบังสติปัญญาไว้หมดเลยนะจิวยี่รู้ดังนั้นก็มีความริษยาขงเบ้งเป็นอันมาก คิดอุบายหาขงเบ้งเข้ามาแล้วว่าให้ช่วยทำเกาทัน10,000 ดอกใน10 วันขงเบ้งรู้ดังนั้นก็แจ้งว่าจิวยี่ปรารถนาจะหาความผิดใส่ตัวเสียจะได้ฆ่าจึงออกปากเพียงว่าได้ลูกเกาทันใน3 วันเท่านั้น จิวยี่จึงนึกว่าขงเบ้งหลงในอุบายตัวเข้าแล้ว ฝ่ายขงเบ้งนิ่งเสีย2 วัน ครั้นวันที่3จึงชวนโลซกลงเรือ แล้วพาเรือเล็ก20 ลำไปยังทัพโจโฉตอนดึก เรือแต่ละลำนั้นเต็มไปด้วยหุ่นฟางมัดสีดำเป็นอันมากขณะนั้นหมอกลงจัดโจโฉเห็นเรือแล่นเข้ามาก็ระดมยิงเกาทันเข้าใส่เรือเป็นอันมากมิเห็นว่าทหารมามากน้อย ครั้นลูกเกาทันเต็มฝั่งขงเบ้งก็ให้กลับแคมรับอีกฝั่งหนึ่งจนเรือแต่ละลำเต็มไปด้วยเกาทันจึงยกกลับได้เกาทันติดฟางมาเป็นอันมากนับได้เกิน10 หมื่น จิวยี่เห็นดังนั้นก็ถอดใจใหญ่แล้วครับแล้วว่า เฮ้ย ขงเบ้งมีสติปัญญาลึกซึ้งยิ่งนัก ขงเบ้งพอดีเดินเข้ามา จิวยี่จึงว่าโจโฉยกทัพมาขนาดนี้เห็นจะหักโหมเข้าไปก็ขัดสนจึงว่าเรามีอุบายอยู่อันหนึ่งขงเบ้งจึงว่าให้เขียนกลอุบายลงฝ่ามือแล้วแบออกมาดูพร้อมกันจิวยี่เห็นชอบครั้นเขียนเสร็จก็แบมือออกมาพบคำว่าเพลิงต้องกัน แล้วแต่ละคนก็หัวเราะ จิวยี่จึงว่าอย่าให้การนี้แพร่งพรายไป ครับก็ขอจบเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาฟังตอนที่ 41 ถึง 50 ในวันถัดไปนะครับถัดไปถัดไปถัดไป <laughs> ครับเราก็ได้ดำเนินรายการมาถึงช่วงสุดท้ายน้าอำก็ขอถือโอกาสนี้ร่ำลาพี่น้องที่รักเอาไว้ด้วยเวลาแค่เพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจากกันขอความสุขความเจริญทั้งหลายและจตุรพิธพรชัยทั้งสี่มีอายุวรรณะสุขะภาละปฏิภาณธนสารสมบัติจงมีแด่ท่านผู้ฟังที่รักทุกๆท่านนะครับ ครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนจนกว่าจะได้พบกันใหม่ขอบคุณและ สวัสดีครับ